ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะวิยาค่ะพราวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณที่
ค่ะ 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 บ้านบ้านทีวีค่ะ ช่อง
บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสาม
ค่ะช่องเจ็ดสิบสาม นะคะหรือว่าถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ นะคะ สามารถรับชมได้สองช่องนะคะ ก็คือช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมประเภทอื่น ก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่อง
ก็
เจ็ดสิบสาม เนาะ ค่ะ แล้วก็
คือหาได้หาได้ทุกกล่องแหละถ้าเป็นดาวเทียมนะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวเทียมทั้งหมดแล้วก็หาได้แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่หมายเลขอะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะบางทีจูนเอ๊ะเจ็ดสิบสาม หาไม่เจอไม่เป็นไรดูโลโก้ช่องเนาะบ้านบ้านทีวีนะคะสี่ทุ่มเวลาสี่ทุ่มเราสองคนจะมาประจำการรอคุณผู้ชมอยู่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ
อ่า ก็พยายามนะครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
บางทีนะครับมารับชมรายการอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
บางทีเรามีข้อสงสัย
ค่ะ
เรามีความอยากจะรู้
อยากรู้ข้องใจจังเลย
ว่าไอ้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 สิ่งที่เกิดกับตัวเองเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าอะไรที่ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
มันเพราะอะไร
ค่ะ
หรือว่าจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการครองคู่ครองชีวิตการใช้ชีวิตคู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับ สอบถามมาได้
ค่ะ
เบอร์โทร
ทิ้งไว้ให้แล้วเป็นระยะระยะ
คอยดู คอยดูเป็นระยะอยู่ที่หน้าจอโทรถามผมได้
ค่ะ ค่ะ คุณอาค่ะวันนี้มีสิ่งที่หนูอยากรู้คือหนูคาใจอ่ะคุณอาแล้วหนูก็แบบมีโอกาสได้ถามแบบว่า คือผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมคะบางคนเนาะบางคนก็คือจะชอบมองผู้หญิงว่าเซ็กซี่เนี่ยตรงหน้าอกบ้างตรงก้นบ้างตรงเรียวขาบ้างอะไรประเภทเนี้ยแต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ชอบมองจักแร้คุณอา
มันมันแล้วแต่ความชอบไงมัน
หนูก็เลยแบบ เอ๊ะ แต่ทีนี้ค่ะพอหนูถามเขาว่าชอบมองจักแร้นี่คือชอบที่แบบว่าดูแล้วเกิดอารมณ์หรือยังไงคือมันสามารถพอมองแล้วเกิดอารมณ์จนทำให้อวัยวะเพศอะแข็งตัวได้เลยไหมอะไรเงี้ยเขาบอกได้
อ๋อ ได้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 
จริงเหรอคะ
บางคนชอบมองหน้าผาก
หน้าผาก
พอมองหน้าผากแล้วก็จินตนาการ จินตนาการว่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นอะไรเออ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 
มันจะโหนกมันจะนูนที่เขาบอกว่าหน้าผากหลอกลวงอะนะ
แต่บางคนก็ชอบมองติ่งหูบางคนก็ชอบมองลำแขนบางคนก็ชอบมองเอวทรง
เออ บางคนมองเท้านิ้วเท้า
สะโพก ได้ใช่
เออ
แล้วแต่แล้วบางคนมองน่อง
ค่ะ
มองหน้าอก อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันขึ้นอยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ต้องอ่ะเราถามตัวเองดูก็ได้ว่าตัวเองถ้ามองผู้หญิงก่อนอื่นอันดับแรกเลยมองตรงไหนก่อน
ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ อ่ะมองหน้าก่อนแหละหน้า first impression ยังไงก็เห็นหน้าก่อนถ้าหน้าโอเคแล้วจะมองที่อื่นต่อ
ใช่ไหม เออถ้า
ถ้าหน้าไม่โอเคก็ไม่มองอะไรแล้ว
เออก็ไม่มอง <laughs> ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
มัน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 คือมันหาจุดไม่ได้
อืม ค่ะ
มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ไม่คุณอาแต่คือแบบเออถ้ามองหน้าอกแล้วแบบโอ้โหจะอวัยวะเพศปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นมาอันนี้เข้าใจได้อยู่ไง
ไม่ไม่ ส่วนมากส่วนมากแล้วเนี่ย มันมีเบื้องหลัง
อ๋อ
มันมีเบื้องหลังของการที่ได้ประสบมาที่อะไรมาต่างๆสมมติว่า
อดีตที่ผ่านมา อื ม เขามี story ค่ะ
คนแฟนคนแรก มีมี มีขนจักรแล้
ค่ะ
พอเลิกกันไปปุ๊บไอ้ความติดตาตึงใจตรงนั้นไง
คือจักรแล้สวยอะชอบจักรแล้คนนี้
มัน เออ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 มันก็เลยพอมองคน
อ่าเห็นแล้วมันเร้าอารมณ์ไหมคะ
มองคนที่สองคนที่สามก็พยายามมองตรงจักรแล้ว่าจะเหมือนกับคนแรกไหม
อ๋อถ้าสวยไม่เหมือนกันก็ไม่เอา
เออนั่นมันมันก็จะเป็นอย่างนั้น้
โอ
มันมันมันแล้วแต่นะแล้วอย่าไปคิดนะว่า
<laughs>
ผู้ชายเนี่ย ชอบมองคนสวยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ แต่ว่า ถ้าผู้ชายที่เข้าใจ
บางทีสวยมากก็ไม่กล้าจีบนะ
เข้าใจในลึกๆของความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงเยอะๆผู้ชายเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ที่จะไม่มองความสวยของผู้หญิง
อืม
เพราะว่ามองแล้วทำอะไรไม่ได้
ปิดไฟก็มองไม่เห็น
มองแล้วไม่ใช่มองแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ลำบาก
คนสวยเลือกเยอะอ่ะ <laughs> ตัวเลือกเยอะ
คนสวยมันมีตัวเลือกเยอะใช่ไหมล่ะนี่ไง
เรื่องเยอะ
จริงๆนะผู้ชายเนี่ยที่จีบผู้หญิงนะ
ค่ะ
อย่าไปจีบคนสวย
ไม่อยากได้สวยมากสวยมากแล้วมันเลือกเยอะ
เออ ไปจีบคนสวยเนี่ย คุณไปเรียงรอบัตรคิวกับเขาเลย
<laughs> ข้อแม้เยอะด้วยค่ะคุณอาเดี๋ยวเอานี่ไม่เอานี่อะไร
ใช่ไหม เออ คน คนไม่สวยเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยรูปร่างดีนะหน้าตาดีนะพูดจาดีนะคุยกันรู้เรื่องอย่างนั้นยังจะดีกว่า
คุยกันรู้เรื่อง ค่ะ อ
ไม่งั้น
ืม
เรามาคิดดู อย่างสมมติว่าหญิงบริการ
ค่ะ
ใน ในไอ้ตู้ตู้อบนวดอาบอบนวดอะไรเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมยังต้องไปเลือกเลย
ค่ะ
ยังต้องไปเลือกมองหน้าว่าคนไหนถูกใจคนไหนไม่ถูกใจอะไรยังไงรูปร่างเป็นยังไงอะไรเป็นไง
ค่ะ ค่ะ
มัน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 อยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
แล้วก็จะบอกเลยว่าไอ้ที่แฟนของเราที่อยู่กับเราเนี่ย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ใช่ช้อยของเราเลย
อืม
ไม่ใช่ช้อยของเราเลย
คือแบบสเปคที่คิดว่าคาดหวังไว้ไม่ใช่แบบนี้แต่อยู่ดีๆมาได้คนนี้เฉยเลยอ๋อโอ้ยหนูเห็นเยอะนะคุณอาเยอะมาก
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ เยอะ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 
คือแบบ
เยอะ
เฮ้ยอยู่ดีๆทำไมมาได้คนนี้อะสเปคแกไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมทีนี้
เออ
ผู้ชายเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้
ได้คนไหนก็เอาคนนั้นอะ
ถ้าได้ เออได้ได้ไหนได้ก่อนไว้ก่อน
<laughs> ถ้าได้คนไหนก็เอาคนนั้นอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะถ้าได้แล้วเดี๋ยวก็ชอบเองอะ
อ่าอันอันอัน ทีนี้ คนส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
พออย่างสมมติว่า มีความรักแรกเนี่ย
ค่ะ
มันจะเอารักแรกนั่นนะมาเป็นตัวตัวตั้ง
อืม
ในคนที่สองคนที่สามจะต้องใกล้เคียงกันแบบนี้
อ
ถ้าผิดแปลกืไปจากคนแรกปุ๊บ
ม
ความรู้สึกมันก็จะเพี้ยนไป
มันมีสองอย่างนะคุณอาเอาเหมือนเอาเหมือนใกล้เคียงกับคนแรกกับเอาแบบที่ไม่เหมือนกับคนแรกเลย
มันก็แต่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คือ ได้ไหม
อืม
<laughs> คือได้ไหมก่อน
<laughs> ค่ะ
ถ้าได้มึงจะยังไงกูก็เอาแล้ววะ
เกิดไม่ได้คนที่ชี้แต่ไม่ได้เพื่อนคนที่ชี้อ่ะก็เอาเพราะว่าจะได้เอาก่อน
เออเอาเอาทั้งนั้นเยอะแยะเลยไง จีบจีบคนหนึ่ง
เออจีบคนหนึ่งไม่ได้อีกคนหนึ่ง
แต่ไปได้เพื่อนอีกคนหนึ่ง่
ใช
ใช่ไหมมันมัน
<laughs> จับพลัดจับผลู
เยอะ เยอะเยอะเยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นไอการครองคู่ครองเรือนอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกไม่งั้นเขาจะเรียกว่า พรหมลิขิต
โอ้ยไม่รู้ว่าพรหมลิขิตหรือผีผลักคุณอา
วาสนาของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน
<laughs> หนูว่าผีผลัก
บางทีผู้หญิงเนี่ยดีดีแต่ได้ไปได้ผู้ชายที่
ค่ะ แต่มาเลเทเมา
สามสาม
ค่ะ
บางทีผู้ชายที่ดีดี
ค่ะ
ก็ไปได้ผู้หญิงที่โสมโสม
ค่ะ
นี่ไง
เนาะ
มันมัน
แต่พอให้เลิกก็รู้ว่าไม่ดีแต่มันเลิกไม่ได้
ก็ใช่ไง
เออ
มันก็เหมือนกับบอกว่า เส้นวาสนามันมาด้วยกันอย่างนี้
อืม
ถามที่ว่า คนเราทุกคนน่ะใครอยากจะไปเก็บขวดขายมั่ง
เนาะ
ใครอยากจะเป็นประธานบริษัทจะเป็น
ทุกคนก็มีอยาก ทุกคนก็อยากมีชีวิตดีๆทั้งนั้นแหละ
จะเป็นเป็นผู้จัดการเป็นอะไรอยากมีฐานะการงานการเงินที่ดีทั้งนี้ใครอยากจะไปเก็บขวด
ค่ะ อยากมีชีวิตคู่อยากมีความรักอยากมีอนาคตมี
แต่ แต่ทุกวันนี้เราดูไหม
ฐานะที่ดี
จริงๆอ่ะพวกเก็บขวดเนี่ยนะ
ค่ะ
ซาเล้งเก็บขวดเก็บขยะเนี่ย น่าอิจฉาที่สุด
ค่ะ
น่าอิจฉาที่สุด เขาไม่เคยมีความทุกข์เลย
อืม
เขามองมองสิ่งที่พวกเราโยนทิ้งกันขว้างกันน่ะนั่นน่ะเป็นเงินเป็นทองของเขาขุมทรัพย์เขาทั้งนั้นเลย
ค่ะ ขุมทรัพย์เขาทั้งนั้นเลย ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะครับ
แล้วหนึ่งอย่างที่เขามีความสุขคือคนที่เข้าหาเขาอะคือเขาไม่ได้หวังผลหวังอะไรจากคนพวกนั้นเพราะว่าผลประโยชน์เขาไม่ได้มีเยอะเหมือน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 พวกแบบคนที่แบบมีฐานะไงคะคุณอา
ดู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 อย่าง
คือเพื่อนแท้จริงๆอะไม่ได้มาหวังอะไรอะ
ดูดูอย่างที่เก็บเศษขวดเศษกระดาษพวกนี้นะแบกถุงใบหนึ่งแบบอะไร
ค่ะ
พวกนี้ร่างกายแข็งแรงนะ
อ่ะจริง
ตื่นแต่เช้านะตีสี่ตีห้าต้องรีบออกไปเก็บก่อนที่ไอ้รถขยะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรถขยะมาแล้วเก็บไปหมด
มันจะมาแล้วเก็บเก็บไปหมดเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เขาขยันเขาสู้กับชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาไม่คิดไกลนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดเลยเถิดไปไหนเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ เอาแค่ความสุขวันต่อวันเนี้ยเขาก็มีความสุขแล้ว
แค่วันต่อวันก็เขามีความสุขนะ
ค่ะถ้าวันไหนรายได้แบบอุ้ยทะลุเป้าก็โอ้โห
จริงๆนะ ถ้า ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยน่าอิจฉาที่สุดเลย
ค่ะ
คนที่มีหน้าที่การงานดีมีรถเก๋งขับมีรถหรูมีมีบ้านมีอะไร
นี่ทั้งนั้นเลย
ต้องต่อสู้กับชีวิตอย่างไร
ค่ะ
ไม่มีความไม่มีทางที่จะมีความสุขเช่นเขาได้เลย
แล้วคู่ชีวิตเขาก็คือคู่ชีวิตแท้ๆด้วยนะคุณอาเพราะว่าถ้าเขารักสบายเขาคงไปนานแล้วแหละ
ใช่ ใช่
เนาะ
นี่ไงมันมันบางทีเราต้องมองมองในมุมมุมกลับแบบ
อืม บางทีก็น่าอิจฉานะ
ในการใช้ชีวิตไงผมบอกว่านะว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปเก็บเพื่ออ้าวอาชีพของแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ <laughs> ทางของใครทางของมัน
บางที ทางของใครทางมันเส้นทางใคร
ใช่คนเรามีต้นทุนไม่เท่ากัน
เส้นทางมัน
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเมื่อก่อนอาเป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ
อาคิดว่าเฮ้ยอาเป็นช่างภาพ
ค่ะ ค่ะ
รับจ้างแต่งรูปแต่งฟิล์ม
ค่ะ
กินเงินเดือนก็พันกว่าบาทนึงก็สูงแล้วสูงส่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดแค่นั้นน่ะไม่เคยคิดว่าจะต้องไปโน่นไปนี่หรือทำอะไรมากมายกว่านี้
ค่ะ ก็ตอนหนูยังเรียนไม่จบหนูเห็นแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบทำงานกันเงินเดือนเริ่มต้นที่หมื่นห้าหรอทำไมมันเยอะจังหนูยังคิดว่าหมื่นห้าเยอะอยู่เลยนะสมัยก่อนอะ
เออก็ใช่ไง ก็ใช่ไงใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้เส้นทางเดินของคนเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันแต่ละวันเนี่ยมันเป็นไปตามวิถีทางของมันใครจะรู้ล่ะ
เนาะวิถีใครวิถีมันอะ
ว่าวันนี้เราอาจจะลำบากเราอาจจะยากจน
ค่ะ ค่ะ
แต่พรุ่งนี้ประลืนประเรื่อง
ค่ะ
มันอาจจะพรวดพลาด ซิกแซกแซงคิวใครขึ้นไปดีก็ได้
ค่ะอยู่ที่เวลาและโอกาสของแต่ละคนเนาะมันไม่เหมือนกัน
มันมัน อย่างอาเนี่ยสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าณวันนี้จะมาเป็นกังฟูวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยคิดเลย
ค่ะ
คิดแต่ว่าทำยังไงให้มันมีเงินเดือนสักพันกว่าบาทแค่นั้นก็พอแล้ว
ค่ะ
พอกินพอใช้อะไรอย่าเดือดร้อนอะไรแค่นั้นก็พอ
ค่ะ
เส้นทางมันไปเองอ่ะมันมันมันซิกแซกมันไปเอง
ใครจะไปรู้งวดหน้าคุณอาจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
โอ้อย่าไปหวังเลยไม่ได้ซื้อด้วย
<laughs> ซื้อเลขซื้อเลขยากๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ไม่ได้ซื้อด้วย ไม่ได้ซื้อด้วย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์งี้
คือบอกแล้วไง บอกแล้วไง จับจอบจับเสียม
ค่ะ
ไม่อดตาย
เนาะอย่าไปหวังพึ่งรวยทางลัดเลย
ถ้าเอาแต่กำทูบอย่างเดียวนะมีวันอด
ค่ะ
ใช่ไหม
จริง
ทุกวันนี้คนเรามักจะเพ้อเจ้อ
แค่ไม่ป่วยเป็นโรคก็ดีแล้ว
มักจะเพ้อเจ้อ
ค่ะ
เพ้อเจ้ออยากรวยรัดรวยเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะอยากจะทำอะไรก็ได้ง่ายๆรวยตื่นขึ้นมาก็มีเงินกองก็เป็น
เอาแบบสบายอ่ะรวยรวยแบบสบายอ่ะทางลัดอ่ะ
ล้านๆมีอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันแน่มันในในนวนิยาย
ค่ะ ก็ส่วนมากคนพวกนี้จะตกเป็นเหยื่อไงคุณอาเหยื่อของพวกเขาเรียกว่ามิจฉาชีพ
ก็นี่แหละเพราะความความโลภความคิดว่า
เอาแบบ เอาความโลภใช่
ถ้า เขาแนะนำ
ค่ะ
ว่าได้เงินดีได้เงินได้ถามเขาว่าทำไมเขาไม่เอาเอง
ค่ะ เนาะมาชวนเราทำไมมาชวนเราลงหุ้นทำไมเอาคนเดียวเต็มเต็มรับเต็มเต็ม
ทำไมมาชวนเราทำไม แล้ว พ่อแม่ญาติพี่น้องเขานะ่ะทำไมไม่ไม่ไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาให้รวยก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาบอกเราเป็นใครอ่ะ
ค่ะ
คิดแค่นี้ก็พอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
คือช่วงนี้ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมนะเพราะว่าเพื่อนวิอาคือโดนเยอะมากเลยคุณอาที่แบบว่ามีโทรศัพท์เข้ามาแล้วแบบเป็นบริษัทขนส่งนะครับอะไรเงี้ยโทรมาจากบริษัทขนส่งของคุณมีพัสดุเข้ามาแต่ว่าคือติดตรงนั้นตรงนี้จะต้องโอนเงินเข้าไปถึงจะได้
ใช่
เอาพัสดุออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็หวังไง
คือคือ
ก็นึกนึกอยากได้อะไรแบบนี้
บางทีบางทีไม่มีคนโทรมาว่าแบบจะส่งอะไรมาให้คุณอาแต่อาจจะเป็นแค่แบบเงินแค่ร้อยสองร้อยแต่คือยังไงมันก็คือเงินนะคุณผู้ชมนึกออกปะถ้าแบบร้อยคนก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นก็บางทีอย่าไปคิดว่าเอ๊ะอาจจะมีของมาหาเราหรือเปล่าเงินแค่ร้อยสองร้อยอ่ะเราโอนไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะช่วงเนี้ย
ใช่ใช่
คนเราอู่ร้อยสองร้อยก็เอาอะ
ใช่มันมันมันในส่วนรวมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนรวมแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเรา
เดี๋ยวนี้งานมันหายากสังคมก็เนาะคนทุกคนต้องการเงินหมดแหละ
คือ คือคนเราถ้าไม่ถ้าไม่ออกแรงไม่เสียเหงื่อ
ค่ะ
ยากที่จะได้เงินมาง่ายๆหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปหวังเลยไอการซื้อลอตเตอรี่การซื้อหวยก็ไปหาเลขอะไรต่างๆนี่ก็เช่นกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคุณอาแก๊งเขาเรียกว่าอะไรแก๊งพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พวกเงินกู้นอกระบบอ่ะคือชอบเป็นช่วงเนี้ยโหน่ากลัวมากๆเลยนะ
คือใครโทรมาบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เออ คือโทรมา
ดับเครื่องทิ้งเลย
คุณกู้เงินผมไปแล้วคุณไม่ยอมจ่ายดอกหรืออะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
มันมันน่าหัวเราะ
คือไปเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไป
อาเจออาเจอหลายราย
ไปเอาไปเอาเอ่อข้อมูลบัตรประชาชนอะไรมาอืม
ไปชวนชวนเล่นหุ้นมั่งเล่นทองมั่งโอ้โหกำไรเท่านี้กำไรเท่านี้อะไรเงี้ย
น่ากลัวมาก ค่ะ
ทำให้เราโลภทำให้เราอยากจะนั่น
ค่ะ ค่ะตอนแรกก็จะให้เราแบบมองเห็นความเป็นไปได้ก่อนนี่เขาได้จริงๆนะพอลงทุนไปก็คือช่วงแรกๆก็จะได้จริงๆแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะหรือว่าจะเป็นเล่นเกมเล่นอะไรอย่างงี้ก็ตามคือแบบซื้อตัวซื้ออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็ได้อยู่แป๊บนึงก็
อืม
ก็ไม่ได้แล้วแหละเสียตังค์ฟรียังไม่ได้ทุนคืนด้วยซ้ำเลย
อืม
เนาะ
เออใช่
ก็ฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้คิดนะคะ เออแล้วคุณอามันมีคนเขาถามหนูอันนี้หนูอยากรู้เหมือนกันเรื่องสมรรถภาพอะค่ะคุณอาเออมันเป็นกรรมพันธุ์ไหมคะคุณอา
ไม่อะ
มันไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมใช่ไหมคะ
มันเป็นอยู่ที่ร่างกายของ ตัวบุคคล
ของแต่ละคนใช่ไหมคะ
แต่ละคน
อ๋อ ก็คือบางทีหนูเห็นแบบอ่ะอย่างโรคเกาต์บางทีก็เป็นกรรมพันธุ์ได้เนาะโรคหัวใจโรคอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้โรคโรคโรคตับไตไส้พุงเกาอะไรมัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกรรมพันธุ์ได้
แต่คือถ้าเป็นสมรรถภาพนี่คือเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงตัวเองดูแลตัวเองล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลย ถ้าร่างกายแข็งแรงเพราะมันอยู่ที่ร่างกายถ้าร่างกายแข็งแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ การอาหารการกินกิน
ค่ะ
กินถึงอะไรถึงอะไรแบบนั้น
ค่ะ
พักผ่อนพอ
ค่ะก็คุณผู้ชมอะหลายๆคนอ่ะชอบคิดว่าแบบเฮ้ยสุขภาพที่ดีสมรรถภาพเราต้องดีสิ
นะ นั่นแหละ
สุขภาพเราดีแล้ววิ่งทุกวันเราแบบมีแรงเราไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ทำไมสมรรถภาพมันไม่ดี
ใช่ใช่มันมันสำคัญตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้
อ่าบำรุงสุขภาพเราก็ต้องบำรุงบำรุงสมรรถภาพด้วยนะคะมันคนมันคนละส่วนกันนะบางทีแบบ
ไม่รู้อะจะทำอะไรก็ตามนะ
ค่ะ
ร่างกายให้ให้แข็งแรงแล้วก็ดูแล
เป็นต้นทุนที่ดี
ดูแลร่างกายให้ดีอย่าไปเสี่ยงเรื่องอาหารการกินหรือการใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุรุ่ยสุร่ายสำมะเลเทเมาหรืออะไรต่างๆมันก็ทำร้ายตัวเองอะ
ค่ะ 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 เอาว่า สุขภาพร่างกายที่ดีเป็นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการมีสมรรถภาพที่ดีแล้วก็ดีในหลายๆเรื่องด้วยสุขภาพจิตที่ดีอะไรหลายๆเรื่องด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ดูอย่างคุณอาดิอายุเท่านี้ ปีนี้มีโครงการไปเที่ยวไหนบ้างคะคุณอา
ไม่รู้
<laughs> เอาว่าถ้าไม่มีโควิดอ่ะสมมติไม่มีโควิด
โอ้เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยแต่ตอนนี้ยังอยากจะไปนั่นแหละไปไปลาวไปนั่งรถไฟความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออมันเปิดแล้วเนาะ
เปิดตั้งแต่วันที่ห้าธันวาเลย
เออคุณอาอย่าเพิ่งไปเลยช่วงนี้คนเขาใช้บริการเยอะไปเบียดกับคนเดี๋ยวไปโดนโควิดอีกไม่คุ้ม
ไป สิบสองปันนา
ค่ะ
ไปหลวงพระบาง
ค่ะ
ไป อะไรคุนหมิงไปอะไรเนี่ยนั่งรถ
ค่ะ
นั่งรถ
ค่ะ
สี่ห้าห้าหกร้อยบาทหกเจ็ดร้อยบาท
แต่ล่าสุดหนูไปดูไอ้นี่นะคุณอาเอ่อสารคดีอะไรสักอย่างเขาทำเรื่องเกี่ยวกับนครวัดอ่ะอุ๊ยช่วงนี้น่าเที่ยวมากเลยนะคุณอา
อืมอืม
อันนั้นก็นั่งนั่งรถทัวร์เนาะใช่ไหม
ทีนี้มันเกี่ยวกับโควิดไง
ค่ะใช่
เกี่ยวกับโควิดไงทีนี้
ก็คือถ้าจะไปแบบต่างประเทศก็ต้องอุ้มไป <laughs> ไปแบบเถื่อนๆเอา
จริงๆอ่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าไปนครวัดเนี่ยนะ
ค่ะ
ในชีวิตหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ควรจะไป
ค่ะ
นะ
มันใกล้บ้านเราแค่นี้เองอ่ะ
ไม่ไปทางสระแก้วก็ได้
ค่ะ
ไปทางสระแก้วแล้วก็
ออกอารัน
เหมารถ
ค่ะ
เหมารถ รถเอรถตู้เนี่ย
ค่ะ
ประมาณ พันสองพันห้า
ค่ะ
ถึงนครวัดนครธมเลย
อืมแล้วถ้าสมมติอยู่อารันคุณอาหนูอยากรู้ว่าถ้าอยู่อารันแล้วแบบเรานั่งรถเข้านครวัดเนี่ยมันกี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ไอ้นั่น
นานอยู่ใช่ไหมมันมันอ้อมใช่ไหม
ไอ้นั่นมันเป็นมันเป็นมันเป็นรถโดยสารไง แต่ถ้าเราเหมาไปเนี่ยมันมันโดยตรงเลย
อ๋อ อ๋อเหมือนนั่งแท็กซี่ก็นั่งรถบัสอ่ะ
มันโดยตรงเลยใช่ใช่ใช่อ่ะอ่ะ
อืมโอเคแต่เดี๋ยวช่วงนี้หน้าเราไปให้คุณผู้ชมรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู
ค่ะ
ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะค่ะดีเจบีย่าค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ
ใช่แล้ว
ช่วงแรกสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ก็
ช่วงที่สองนี่ก็คือตอนนี้แหละกำลังเดิน
สี่ทุ่มนิดๆยังไม่ถึงสี่ทุ่มครึ่งอ่ะอ่ะก็มาเจอเราสองคนได้ที่บ้านบ้านทีวี
อ่าใช่ใช่ คือคือ คือตอนนี้นะครับพอสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมจะได้รับโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
บ่อยๆเพราะคนได้ดูปุ๊บเนี่ยเขาจะโทรละ
ค่ะ อ่า
บางทีก็เออ
สบายคุณอาเลยเอ๊ะนั่งดูรายการอยู่
ไม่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  ไม่บางทีเขาก็เมม
ค่ะ
เบอร์โทรไว้ไง
ค่ะ
กดจิ๊ดติดปุ๊บแล้วก็ดับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้ากดปุ๊บติดปุ๊บดับ
อ๋อมัน add ไลน์ใช่ไหม
add ไลน์จะอาจจะไม่โทรกลับ
ค่ะค่ะ
เพราะรู้ว่าเขาเขาเขาบันทึกอ่าอ่าใช่
เขายังไม่พร้อมเขา save เบอร์เฉยๆอืม
ก็รอแต่บางคนนี่เอ่อสามครั้งสี่ครั้งอย่างเงี้ยรับละ
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะเป็นอย่างนี้
อืม หนูว่าหลายคนอาจจะแบบไม่กล้าไง เอ๊ะ โทรไปไม่กล้าคุยกับคุณอา add ไลน์ก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรของคุณอา พิมพ์ไลน์คุยได้เช่นเดียวกัน
บางทีโทรกลับไปแล้วก็ดับเครื่องนะ
อืม <laughs> เขินไม่รู้จะพูดอะไรไม่ก็โทรมาตื่นเต้น
ไม่เป็นไรแล้วครับมันปรึกษาได้โทรได้ไม่จำเป็นนะครับว่าโทรหาผมแล้วจะต้องมาสั่งสินค้าหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับ
ค่ะโทรปรึกษาก็ได้บางทีแบบ
แล้วปรึกษาบางเรื่องบางเรื่องบางราว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องโรคเกาต์นี่คือถามคุณอาได้คุณอาข้อมูลแน่นมาก
โอ้สี่สิบกว่าปีแล้ว
<laughs>
สี่สิบกว่าปีแล้วที่ผมเป็นเกาเพราะว่าเกานี่เป็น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 สืบทอดนะ
ค่ะ ใครกำลังเผชิญปัญหาอยู่นี่ ปรึกษาคุณอาได้ ค่ะ
พ่อเตี่ยเป็นเกา
เป็นโรคทางพันธุกรรม
มันมาทางสายเลือดไง
ค่ะ
ผมเป็นมาตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า
อุ้ยแม่หนูก็เป็นอย่างนี้หนูจะรอดไหมเนี่ย <laughs>
มันก็มันก็ต้องรออายุหน่อย
ต้องรอดูเนาะบางทีที่เขาบอกว่ามรดกทางพันธุกรรมนี่คือมีลูกสี่คนคนหนึ่งจะเป็น
ทีนี้ ทีนี้อย่างนี้ ไอไอไออาหารการกินเนี่ย
ค่ะ
เราก็ควรจะศึกษามาแล้ว
อยู่ที่การดูแลตัวเองด้วย
ถ้าสมมติว่าเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเกาต์เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตเป็นโรคความดันเลือดอะไรต่างๆถ้าเชื้อสายเราเนี่ยมีมา
ค่ะ ค่ะ โรคความดัน ค่ะ จะต้องกินอาหารแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ ค่ะ
ศึกษาเลยครับ
อืม
เราศึกษาเลยหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ในใน
ค่ะ
Google อากูเนี่ยเนี่ยบอกว่าเออเป็นไงอาหารการกินเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อุ้ยคุณอาหนูเคยยืนแบบยืนเปิดเพลงแบบสามชั่วโมงแล้วข้อเท้าหนูอักเสบอะค่ะแล้วคือบวมเลยอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับโรคเกาต์ใช่ไหมคะ
อย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยืนนานเกิน
ถ้าเกานี่เกานี่ก็คือหมายความว่ากรดยูริก ในเลือด
อืม ไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ อ
มันเป็นกรดยูริกมันเป็นหินปูนน่ะ
เหมือนไขข้ออักเสบเนี่ยค่ะ
มันเป็นหินปูนน่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะรวมกลุ่มกันแล้วมาเกาะเกาะปุ๊บนี่เกาะตรงไหนเกาะตรงไหนก็ตรงนั้นอักเสบปวดทันทีเลยื
มันเกาะ และแข็ง ค่ะ ปวดตรงนั้น อ ม
ใช่ไหมแล้วก็ต้องหายากินเพื่อละลายไอ้กรดยูริกตรงนั้นให้มันกระจายออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มันมันก็แค่นั้นทีนี้ว่า เราก็พยายามอย่าไปกินอาหารอะไรที่มันมีกรดยูริกสูง
ค่ะที่มันจะทำให้แบบกำเริบขึ้น
ยอดผักอย่างนี้
ค่ะ
นะยอดผัก
ไก่ปีกไก่
เครื่องในสัตว์
ค่ะ
นะพวกสัตว์ปีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกแตงกวาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือ เราถ้าเราถ้าเราศึกษามันแล้วเรารู้ปุ๊บเราก็หลีกเลี่ยงมันนะ
ค่ะ
พอหลีกเลี่ยงปุ๊บเนี่ยไอ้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 ที่มันจะกำเริบมันก็มาทุกวันนี้ก็อาก็ต้องกินยาละลายกรดยูริก
มันก็จะเบาบางลง ค่ะ อืม
วันละเม็ด
ค่ะ
เม็ดหนึ่งก็ประมาณบาทหนึ่งบาทเศษๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็กินมันไปเม็ดหนึ่งมันก็
แต่ว่าหนึ่งสิ่งค่ะ หนึ่งสิ่งที่แบบร่างกายเรามันจะส่งผลหรือมันจะแสดงว่าแบบเอ้ยเราเกิดการอักเสบนะเกิดแบบผิดปกติในร่างกายนะก็คืออาการไข้อะคุณอาคือถ้าไข้ขึ้นเนี่ยถือว่าผิดปกติละ ร่างกายต้องตรงไหนสักที่
แต่ แต่ ถ้าในรายการนี้แล้วอาบอกเลย
ค่ะ
คุณผู้ชาย
ค่ะ
ถ้ายิ่งสูงอายุ
ค่ะ
นะครับถ้ายิ่งสูงอายุนะครับ
ค่ะ
อย่าปล่อยปละละเลย
ค่ะ
ทางสมรรถภาพทางเพศ
สมรรถภาพ ถ้าอวัยวะเพศหรือสมรรถภาพผิดปกติ
จริงๆแล้วผมอะ ผมอะพยายามพยายามที่จะ แจ้งข่าวบอกข่าว
ค่ะ
ยิ่งสูงอายุนะครับแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งสบายมือถือมี
ค่ะ ค่ะ อืม
หนังเอ็กพยายามดูครับ
ค่ะ
คือดูอย่างน้อยที่สุด
กระตุ้นปลุกเร้า
มันกระตุ้น
อื
มันทำให้เราเนี่ยได้ได้รับรู้ได้เห็นอะไร
ม ค่ะ
ให้มันมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
มันไม่ใช่ปล่อยตัวเองให้มันเฉยๆเอ้ยแก่แล้วไม่เอาแล้วเหนื่อยๆเฉยๆอะไรแบบนั้น
ค่ะ
มันก็ยิ่งโทรมลง
ร่างกายเรามันจะส่งสัญญาณเตือนหรือสัญญาณบอกอะไร
คือ
เริ่มต้นไหมคะคุณอาว่าแบบอาสมรรถภาพเริ่มจะไม่ดีแล้วมันจะมีอาการอะไรบอกบ้างคะ
ก็แน่นอนอ่ะ คืออารมณ์ทางเพศมันก็
มีอารมณ์แต่ว่าร่างกายไม่ตอบสนองเหมือนความคิดนี้เหรอคะ
ต่ำลง ไม่ตอบสนองใช่
อ
มันก็จะบอกได้ทันืทีทีนี้พอพอร่างกายมันบอกปุ๊บก็แก่แล้วนะช่างมันเถอะอะไรมันไป
ม อืม สีของน้ำอสุจิอะไรอย่างนี้ช่วยได้ไหมคะ
มันก็ยิ่งยิ่ง ยิ่งจะทำให้ถอยลงไป
ค่ะ
สังเกตดู
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยถ้ายังตื่นตัวยังมีการดึงดึงดังดังขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเราก็จะกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนี่นี่นี่เรื่องจริงนะครับ
กระฉับกระเฉง ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดว่า ไอ้แก่แล้วแก่เลยไม่ได้
แล้วถ้าแก่แล้วมันจะฟื้นฟูยังไงล่ะคุณอาอายุเยอะแล้ว
ไม่ คือสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
ค่ะ
มันจะโยงใยเกี่ยวกับไอ้สุขภาพร่างกายของเรา
ค่ะ การมีอายุที่ยืนยาว
ไอ้การการตื่นตัวหรือการอะไรการมีอารมณ์ต่างๆมันอยู่ที่จิตสำนึกของเราว่าเราจะทำอย่างไรที่จะปกครองดูแลมัน
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะมันมันก็แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรา กระชุกมาช่วยขึ้นมา
ค่ะ
อะไรต่างๆขึ้นมาสิ่งเหล่านี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครนะครับ
กำลังเผชิญปัญหาอยู่
ที่ สมรรถภาพทางเพศอ่อนแอหงอยๆไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยอะไรแล้ว
ค่ะ
อย่าละเลยครับ
ค่ะ
ขอแนะนำเลยนะครับ ดับเบิลแม็กตัวนี้ครับ
ค่ะ
เป็นสมุนไพรนะครับเป็นอาหารเสริมสมุนไพร
ค่ะ
ที่มันจะช่วยต่อเติม
ค่ะ
ทำให้ต่อมลูกหมากกับระบบตรงนั้นน่ะ
ระบบเพศสืบพันธุ์ของผู้ชาย
มันจะดีขึ้น
ค่ะ
แล้วมีพลังขึ้น
ค่ะ
อันนี้แน่นอนเลยครับ
ค่ะเพิ่มปริมาณน้ำอสุจิด้วยใช่ไหมคะอาเออ
อันนี้แน่นอนเลย ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้แน่นอน
ค่ะ
ใครที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยอะไร
ค่ะ
ทั้งที่อายุเนี่ยไม่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ต่อให้แปดสิบก็ยังสามารถที่จะ
หลายๆคนชอบถามว่าเป็นความดันใช้ได้หรือเปล่า
ได้ได้ทั้งนั้นความดันเบาหวานอะไรเพราะว่าอันนี้เป็นสมุนไพร
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครที่อ่อนแอไม่มีพลังไม่แข็งแกร่ง
ค่ะ
แนะนำเลยครับดับเบิลแม็ก
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วย
สองสามแคปซูลเท่านั้นจะรู้ตัวได้ดีเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันบึกบักมันจะมาแล้วช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษครับ
มาแล้ว <laughs> ค่ะ โปรโมชั่นฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี Double Max Plus นะคะ หนึ่งกระปุกแบบนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะ มี หกสิบ แคปซูลทานได้ สอง เดือนเลยนะคะ แถมมากับตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบพกพานะคะ ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยจะมี สี่ แคปซูลนะคะ ให้ไป สาม แพ็คเลย แค่ของแถมนี่ก็เกือบครึ่งเดือนแล้วนะคะคุณอา เสร็จปุ๊บยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม ยังมีนี่เลยนะคะ เป็นน้ำหอมฟีโรโมนนะคะ อันนี้ให้ไป หนึ่ง หลอดนะคะ ยังไม่หมดอีกค่ะ ยังมีนี่เลยเป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ แบบนี้ให้ไป สี่ หลอดนะคะ ให้ไปหมดนี่เลยพร้อมของแถม
ทั้งหมด ของแถมมันเป็นเพียง
แน่นมาก
มันเป็นเพียงนะครับ
ค่ะของสมนาคุณ
เป็นเพียงที่ฉลองขมครบรอบ สิบเอ็ดปีแต่ถ้าจริงๆหัวใจสำคัญเลยคือดับเบิลแม็กหกสิบแคปซูล
ค่ะ กระปุกหกสิบแคปซูล
เท่านั้นนะครับตัวนี้แหละครับที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูสมรรถภาพฟื้นฟูร่างกายความแข็งแกร่งแล้วฟื้นฟูให้อายุยืนยาวเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นอีกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ เซตอลังการสุดคุ้มนี้
เซตนี้นะครับ
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจติดต่อคุณอาได้
สนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลย
ค่ะ
ติดต่อกับผม
ค่ะ
สอบถามผมก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหนหาข้อมูลกับผมก่อนก็ได้
ค่ะ คุณอา ขวดกระปุกใหญ่ แพงจังเลย อยากแบบ
เอาได้
ตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยมี ขอเป็นกระปุกเล็ก ขอทดลองก่อนได้ไหม
กระปุกเล็กได้
นี่
หนึ่งพันสองร้อย บาทสามสิบ
ค่ะ
แคปซูลนะครับก็มีแถมก็มีของแถมเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่านะครับขอให้ใส่ใจแล้วก็เข้าใจในการที่จะเสริมสร้างสมรรถภาพตัวเอง
ค่ะ สามสิบแคปซูลมีของแถมให้เช่นเดียวกัน เนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าปล่อยปละละเลยเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว
ครับ
คุณผู้ชมสามารถ
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลย
โทรสอบถามคุณอาได้เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยค่ะ ที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองสำคัญที่สุดเลยคือสมรรถภาพอย่าหงอยเหงา
ค่ะ
อย่าทรุดโทรมนะครับให้มันมีปึงปังแข็งแรงมีพลังขึ้นมา
ค่ะ
ตัวเราเองก็ดี
ค่ะ คนข้างๆก็ดีด้วย
คนข้างๆก็ดีด้วย
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยครับจะอยู่อย่างมีความสุขและมีความหมายสำหรับชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคืนนี้
ค่ะ
ก็ต้อง
ส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้ว
ส่งคุณผู้ชมเข้านอนนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าประมาทกับโควิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่า พอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมด แล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้สิบซองนะคะหนึ่งกล่องราคาหกร้อยบาทนะคะหนึ่งกล่องหกร้อยบาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็นสามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะเพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู